สารที่พบในมังคุดส่วนใหญ่นะคะที่ได้รับการยอมรับกันทั่วโลกก็คือสารสกัดแซนโทนค่ะมีคุณสมบัติที่สูงที่สุดถึงขั้นรักษามะเร็งได้ ผิวพรรณจะดีขึ้นนะคะจะทำให้ร่างกายสดใสขึ้นผมจะดกดำมากยิ่งขึ้นนะคะทานได้ประมาณสักเดือนหนึ่งหรือ2เดือนนี้นะคะ
ค่ะ
ระบบการขับถ่ายของเขาเนี่ยจะเป็นปกติแล้วบางคนก็อาจจะใช้ทานเพื่อควบคุมน้ำหนักเพราะว่าทานแล้วอิ่มแล้วก็ปริมาณไขมันที่เราได้จากอาหารเนี่ยก็จะถูกขับออกมาประจำวันด้วยทำให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักลดลงคุณสมบัติที่ดีตามธรรมชาติของมังคุดบวกกับวิธีการสกัดที่ถูกต้องจะทำให้ผู้บริโภคหรือคนที่ดื่มน้ำมังคุดเนี่ยได้รับประโยชน์ทั้งการป้องกันการรักษาแล้วก็การบำรุงสุขภาพจากสารต่างๆและธาตุวิตามินที่มีตามธรรมชาติด้วย
ค่ะ ค่ะ